โชคแล้วตอนนี้ผมโอเค
ตรงเลย ดูตรงบังกันแล้วมา
เพชรกล้องไอ้ไฟมาที่ เพชรไฟมาทางนี้เลย ถ่ายตอน
สีตามอีก กลัวกระสอบมันแตก
ตองเก้า ตองเก้าในห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของไทยนะ ครึ่งหนึ่งจะเป็นตองเก้า ดับเบิลยู วาย นะ ดับเบิลยู วาย นะเก็บเลย ถุงนี้สองร้อยครับถุงเล็กเนี่ยครับ ถุงน้ำเงินเนี่ยครับ มัดหนึ่งมันหกพัน
ลังสุรนารีสุรศักดิ์มนตรี ท่านรณรงค์ เทพรักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ท่าน ส่วนราชการ และพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ สำหรับการแถลงข่าวการตรวจยึดยาเสพติด ยาบ้า จำนวน แปด ล้านเม็ดในครั้งนี้นะครับก็ สืบเนื่องจากที่เราได้เฝ้าติดตาม จากแหล่งข่าวแล้วก็ชุดสายลับว่าจะมีการ ลักลอบขนยาเสพติดข้ามฝั่งมาจาก ประเทศเพื่อนบ้านเราได้เฝ้าติดตามมาเป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งสัปดาห์นะครับ ซึ่ง จนกระทั่งเมื่อวาน วันที่เก้านะครับ ผิดจุดครับวันวันที่แปดเวลาประมาณยี่สิบ ยี่สิบสองนาฬิกาครับก็ได้มีเรือเรือกี่เพายาว ขับข้ามมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ชุดเฝ้าตรวจชุดซุ่มก็ได้เห็นแล้วก็ห่างจากชุดซุ่มประมาณสักร้อยเมตร มีการ กลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณ สี่ถึงห้า ห้า คน ได้ลักลอบกำลังลำเลียงยาเสพติด ข้ามทิ้งไว้บริเวณชายแม่น้ำโขงนะครับ หลังจาก ขนได้สักประมาณสิบ สิบสี่กระสอบ ทางเจ้าหน้าที่ก็ แสดงตัวเพื่อที่จะได้เข้าจับกุม
ผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง ท่านผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ท่านผู้อำนวยการ สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคสี่ ท่าน ผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร
ท่านพันโทศรีทองเนียนสวรรค์ ผู้แทนกองทัพประชาชนลาว ทั้งแปดท่านที่มาวันนี้ครับ วันนี้เป็นการแถลงข่าวซึ่งก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอชื่นชม สถานีเรือมุกดาหาร ซึ่งเป็นหน่วยผู้ใต้บัญชาของผบนรขซึ่งวันนี้ตัวท่านเองก็ได้มาแถลงข่าวด้วยตัวเอง เป็นหน่วยปฏิบัติหลักในการจับกุม ยาเสพติดประเภทยาบ้า แปดล้านเม็ดเมื่อคืนนี้นะ ที่นี่เป็นจุดที่หนึ่งขึ้นที่ อำเภอหว้านใหญ่ นะครับ และจุดที่สองในในตัวอำเภอเมือง อีกห้าล้านเม็ด ตัวนั้นเป็นของตำรวจปราบปรามยาเสพติด เป็นผู้จับกุมหลักนะครับ ต้องขอชื่นชมผู้ใต้บัญชาของนรข ทุกท่าน นะครับและก็เจ้าที่ทุกฝ่าย จริงๆภาพข่าวนี้เราได้ร่วมกับกองทัพประชาชนลาวนะครับได้ประสานงานกัน ผมเองได้พูดคุยกับ ผู้บริหารระดับสูงกองทัพประชาชนลาวมาโดยตลอด แล้วก็วันพรุ่งนี้ผมก็ได้ไปเข้าเยี่ยมคำนับท่านที่ กำแพงนครหลวงเวียงจันทร์ด้วย แล้วก็วันนี้ต้องต้องขอบคุณทางพี่น้องกองทัพประชาชนลาว ได้ให้เจ้าที่นายทหารชั้นผู้ใหญ่ได้มาร่วมแถลงข่าว จำนวนแปดท่านในวันนี้ ซึ่งการแถลงข่าววันนี้เป็น เป็นสิ่งชี้วัดว่า พวกเราพยายามร่วมกันทั้งสองประเทศ ในการที่จะแก้ปัญหา ยาเสพติด ซึ่งมีการระบาดทั้งสองประเทศเช่นกัน ไม่ต่างจากประเทศไทยนะครับ ซึ่งมีกระบวนการเหล่านี้ใช้ทุกวิถีทางที่จะ นำยาเล็ดลอด เข้าไปสู่ตอนใน ของกรุงเทพมหานครให้ได้ซึ่งส่วนหนึ่ง ก็จะกระจายไปอยู่ตามแนวทางเส้นทางการเคลื่อนย้าย จังหวัดทางผ่าน ส่วนหนึ่งจะเข้าไปอยู่เมืองหลวง และบางส่วนก็ไปสู่ประเทศที่สามครับ